หน้าที่สื่อคือเปิดพื้นที่ให้สังคมได้มีความรู้นะคะ ไม่ได้แปลว่าสื่อเป็นกูรูและเป็นปราชญ์ที่จะไปสอนสังคม สื่อไม่ได้มีหน้าที่ทำร้ายสังคมอะค่ะถ้าคุณลุกขึ้นมาในสังคมที่มีความขัดแย้งทางความคิด แล้วคุณลงสนามเองเป็นผู้ขัดแย้งทางความคิดที่จะต้องรบอีกฝ่ายให้ตายตก อันนี้ไม่ใช่หน้าที่สื่อ สมัยหนึ่งประเทศไทยเนาะเราก็จะมีคำพูดว่าสื่อเนี่ยจะเป็นตะเกียงเป็นคนนำสารส่งสารอย่างเดียว คือคำว่าตะเกียงสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีความเชื่อเหมือนกับว่าเราเป็นผู้มีทรงภูมิปัญญา และเป็นคนส่องแสงสว่างให้สังคม ซึ่งมันเป็นคำใหญ่โต และเป็นคำให้สื่อหลงตัว แต่ความจริงเนี่ยตะเกียงที่พูดสักครู่เนี่ยนะคะ หรือมากกว่าการแค่ส่งสารบอกไปมาก็คือว่า เราปีนขึ้นไปส่องเนี่ยคือ เอาสิ่งต่างๆที่ใครต่อใครพูดเนี่ยค่ะให้คนเห็น เพราะไม่อย่างนั้นแล้วคนบางคนเห็นอยู่จุดเดียว เราทำให้เห็นหลายๆจุดแต่เราไม่ได้ชี้นำจากภูมิปัญญาของเราหมายความว่าเราไม่ใช่คนฉลาดที่สุดในโลกคือเราอย่าหลงตัวว่าเราเป็นคนฉลาดที่สุดในโลกเพราะเราไม่ใช่สื่อเนี่ยคือเพียงแต่ว่า ทำหน้าที่อันนี้เปิดกว้างให้เห็นว่ามีความคิดอะไรบ้างให้คนได้เรียนรู้ให้สังคมได้เรียนรู้อะค่ะ สื่อเนี่ยทำเขาเรียกอะไรทำประโยชน์ให้สังคมใช่ไหมคือทำให้สังคมได้รู้ว่าตรงนั้นมีอย่างนี้ตรงนี้มีอย่างนั้นเราก็ควรจะทำหน้าที่อย่างนั้นจริงแต่ไม่ใช่ยุให้คนในสังคมมาทะเลาะกันอันนี้มันไม่สมควรทำมันไม่ใช่หน้าที่สื่อคืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมาเพื่อทำร้ายสังคมเนี่ยมันไม่ใช่บทบาทของสื่อสารมวลชนนะสื่อสารมวลชนไม่ได้มีหน้าที่ทำร้ายสังคม สื่อเนี่ยควรจะรู้ไงคะควรจะเห็นภาพว่าอะไรเกิดขึ้นตรงไหนในสังคมแล้วก็ช่วยมันวางจุดนะคะเหมือนกับคนทำแผนที่ภูมิศาสตร์สมัยก่อนนะบอกว่าตรงนี้เป็นภูเขาเป็นแม่น้ำในหน้าที่ของสื่อเราสามารถบอกได้ว่าสังคมจุดนั้นจุดนี้จุดโน้นนะคะเขากำลังมีปัญหาอะไรเขาต้องการอะไรเขาเรียกร้องอะไรเรา ทำภาพให้เห็นหน้าที่ของเราเพราะว่าคนอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งบางทีไม่เห็นภาพรวมสื่อสารมวลชนควรจะช่วย ทำให้เห็นภาพรวมได้ ในโลกอันมีความแตกต่างหลากหลายเนี่ย เรายากที่เราจะไม่มีความเชื่ออะไรเลย เพราะฉะนั้นมันจึงมีสื่อที่เรียกว่าสื่อ pro democracy pro socialism pro อะไรต่างๆแบบนี้นะคะเรา pro ได้เรา pro ความคิดจารีตก็ได้เราบอกว่าโอเคเราชอบให้คุณแต่งชุดไทยแบบที่เราเคยเห็นคุณอะไรก็ว่ากันไปแล้วเราก็ถกกันต่อได้ว่าไทยที่ว่าคืออะไรนะคะแต่หมายความว่าคุณ pro ไปเลยแต่ไม่ได้แปลว่าการ pro อันนี้เป็นการที่คุณบิดเบือน สื่อสารมวลชนไม่ได้มีหน้าที่ทำร้ายสังคม เพราะฉะนั้นถึงได้พูดเสมอไงคะว่าถ้าคุณลุกขึ้นมาในสังคมที่มีความขัดแย้งทางความคิดแล้วคุณลงสนามเองเป็นผู้ขัดแย้งทางความคิดที่จะต้องรบอีกฝ่ายให้ตายตกอันนี้ไม่ใช่หน้าที่สื่อสื่อมีสิทธิ์ที่บอกว่าฉันเชื่อความคิดแบบนั้นแบบนี้แต่ไม่ได้มีหน้าที่ที่จะบอกว่าต้องรบคนที่คิดต่างให้ตายหรือกำจัดมันให้หมดมันไม่ใช่แล้วการต่อสู้ทางความคิดจริงๆแล้วในโลกแห่งความหลากหลายศตวรรษที่ 21 เราเข้าใจอันนี้มากขึ้นการต่อสู้ทางความคิดไม่ได้แปลว่าต้องฆ่าความคิดอีกฝ่ายให้ตายตกแต่ต้องเป็นการเรียนรู้ที่ความคิดแตกต่างจะอยู่ร่วมกันได้ คือจริงๆอย่างนี้มันดีกว่าการยกพวกตีกันไหมอะคะ ต้องถามอย่างนี้นะคะมันดีกว่าไหม มันก็เป็น social sanctions นะคะเป็นแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งของการ sanction ทางสังคมก่อนหน้านี้คนที่ไม่ชอบคนที่คิดประชาธิปไตยก็เคยแบนกันมาแล้วนี่คะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือแบนไปแบนมาถ้าถามว่าแบนไปแบนมาแล้วมันจะอลหม่านไหมที่คิดว่ามันก็มีความพอดีอยู่ในนั้นในที่สุดก็ต้องมีคนลุกขึ้นมาพูดเหมือนกันว่ามันต้องจัดการปัญหาแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหมายความว่าเป็นการกระตุ้นให้คนคิดว่าถ้าแบบนี้มันจะส่งผลเสียต่อธุรกิจไหมอะไรไหมคือประชาชนไม่มีทางตอบโต้ด้วยวิธีอื่นนะคะดิฉันคิดว่านี่ก็เป็นวิธีหนึ่งเป็นเรื่องปกติมากเลยอ่ะคือเราไม่ควรจะตกใจกับอะไรแบบนี้นะแต่ควรจะมองว่าถ้าเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นอ่ะมันแปลว่ามีอะไรผิดปกติอยู่สักอย่าง จึงทำให้ต้องเกิดการแบนแล้วก็ต้องแก้ไข
ถ้าการเมืองดี แม่หนูมีเครื่องล้างจานไปนานแล้วเว้ย ใส่กุญแจมือ คว้านท้อง ประเทศของเราจะมีการปกครอง
จริงๆสื่อที่บอกว่าถ้าเป็นคนที่สร้างแผนที่สังคมเนี่ยสื่อควรจะเห็นตั้งแต่ต้นไงคะว่าสังคมควรจะก้าวไปทางไหนสื่อควรจะลุกขึ้นมาทำหน้าที่นี้แต่เราก็คิดน้อยไปก็ต้องโทษตัวเองด้วยก่อนหน้านี้ดิฉันเองก็ควรที่จะกล้าหาญเพราะจะคิดถึงประเด็นนี้เหมือนกันว่าเรารู้สึกว่า เพื่อความปลอดภัยของส่วนรวมเป็นต้นนะคือมันเป็นมุมมองอีกแบบ แต่นี้เมื่อเด็กทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ดี สื่อทำอะไรได้บ้างเมื่อเราพิจารณาว่าอะไรก็ตามที่ไม่ผิดกฎหมายก็จงทำไป เจนคิดว่าเราก็ควรจะเสนอ ได้ในสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมาย แต่อย่างที่ย้ำนะคะไม่ได้แปลว่าสื่อเป็น กูรูและเป็นปราชญ์ที่จะไปสอนสังคมแต่แปลว่าหน้าที่สื่อคือเปิดพื้นที่ให้สังคมได้มีความรู้นะคะ